นี่ในนี้เขาบอกว่าโอ้โห โยโกะทาคาโน่สะดุดเพราะโรคร้ายรุมเร้าเรียกว่าโรคร้ายหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าเห็นบอกสารพัดโรค
อืม สารพัดโรค
มี เยอะโรคมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรยังไงมันเริ่มต้นจากอะไร
เริ่มต้นเนี่ยจริงๆโยมีแบบเหมือนชักเกร็งตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เหมือนกับแบบแขนขาอ่อนแรง
อืม
ไปเช็คมาเขาก็บอกว่าเป็น ซี ไอ ดี พี ณตอนนั้นนะคะ
เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ค่ะปวดไปหมดเลยอะไรเงี้ยปลายประสาทต่างๆ เกี่ยวกับพวก ปลายประสาทนั่นแหละค่ะนิวโปรจีซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไปตรวจพบอีกว่าในช่วงเดียวกันตรวจพบอีกว่าหมอนรองกระดูกที่คอรับทับเส้นประสาท
อืม อืม
เล้าไปหมดเลยค่ะมือมือเหมือนกับอ่อนแรงเหมือนชา
อืมเคยเป็นเหมือนกัน
อ่า ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันคล้ายๆกันไงคะแต่พอตรวจออกมาแล้วเหมือนกับว่าออกมาทั้งสองอันณตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำโอ้ต้องรีบผ่าเลย
สอง อืม อืมโอ้ผ่าตัด
ก็เลยผ่าคอผ่าคอค่ะตอนนั้น
คุณเดี๋ยว
กำลังยี่สิบกว่าก็แบบ
อืมกำลังพีคเลยช่วงนั้นน่ะอาชีพนะอาชีพอาชีพกำลังอ่า
ใช่ ก็ใช่ค่ะก็คือมันก็เหมือนไม่หายอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่หายขาด
ไม่หายขาดมันก็เป็นเป็นหายหายใช่ค่ะ
เออเป็นเป็นหายหาย เอออ่ะสองและ
ล่าสุดที่ไตวาย
ไตวาย
อ่าล่าสุดที่ไตวายเนี่ยเพราะว่าปวดเนื้อปวดตัวอีกเราก็เลยไปโรงพยาบาล
อ่าฮะ
ทีนี้ไปโรงพยาบาลเขาก็เหมือน หาสาเหตุไม่เจอ
อือฮึ
แล้วเป็นอะไรล่ะจนกระทั่งระหว่างที่เช็คไปเรื่อยๆอะค่ะ
เป็นอะไร อืม
ก็เหมือนกับว่า ให้ยาเพราะว่าแอดมิดเป็นเป็นเดือนก็ให้ยาเกินขนาดจนกระทั่ง
โอ้โห
ไตวายเฉียบพลัน
ไตวายอ๋อเป็นเพราะรับยาเกินขนาด
ไตวายเฉียบพลันคุณแม่ก็โชคดีว่าใช่ค่ะคุณแม่ก็โชคดีที่แบบ
เฉียบพลันด้วย
เอาเข้าโรงพยาบาลคือย้ายพาย้ายโรงพยาบาลเพราะว่า เช็คเป็นเดือนละไม่ทราบสักทีก็เลยย้ายโรงพยาบาลไม่ดีละตาเตอนี่แดงไปหมดแล้วเพราะว่าเส้นเลือดในตาแตกเอาจริงๆนะตอนนั้นไม่น่าจะรอดแล้วอะค่ะแต่ก็คือรอดมาได้
เนี่ยโอเค นี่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 สี่โรคแล้วนะกล้ามเนื้อชักเกร็ง
ค่ะนี่ไม่นับเล็กๆน้อยๆที่แบบ
หมอนรองเอา
เล็กๆน้อยๆโรคกระพุ้งโรคกระเพาะไม่นับนะคะแล้วก็จริงๆแล้วในช่วงก่อนที่จะมาไตวายเนี่ยก็ตรวจพบซีส
เอาเอา
ที่ต่อมใต้สมอง ก็ไม่ได้เอาออกนะคะทุกวันนี้ก็ยังอยู่
แล้วเราไปรู้ได้ยังไงมันจะต้องมีอาการอะไรสิเราถึงเช็คแล้วเจอว่าเป็นซีสต์ต่อมใต้สมอง
อาจจะเป็นด้วยพวกฮอร์โมนทั้งหลายแหละผิดปกติหรือว่าประจำเดือนอาจจะมาไม่ปกติ อ๋อใช่ซีสในซีสในรังไข่ก็เคยมาแล้วนะคะ
อ่า โอ้โหผ่าอีก
อันนี้ก็เคยผ่ามาแล้ว
หกอย่างแล้วนี่ทั้งหมดนี่มันมัน ไล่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 
มันก็ไล่กันไปไล่กันมาใช่ค่ะ
เป็นโดมิโนล้มกันไปทีละตัวทีละตัว
ใช่ค่ะแต่ล่าสุดนี้ก็คือที่เป็นที่มาหาสาเหตุได้ก็ที่โรงพยาบาลที่รักษาอยู่ขณะนี้นะคะก็ทราบว่าเป็นในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันทำไม
มันล้น ปกติอ่าปกติจะเขาจะเป็นภูมิคุ้มกันขาด
ภูมิคุ้มกันล้น อ่าฮะ
แต่ของเราอ่ะมันล้น
เออ
ทำให้ไปเกาะที่ก้านสมอง
โอ้
ทำให้สมองอักเสบ
โอ้
ทำให้เกิดความทรงจำหาย
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะก็คล้ายๆน่าจะคล้ายๆโรคพุ่มพวงใช่
อืม พุ่มพวงพุ่มพวงนั่นคือแพ้ภูมิตัวเอง
ก็พวกแพ้ภูมิตัวเองนั่นแหละค่ะใช่
อ๋อแต่อันนี้ก็เราก็อาจจะแพ้เหมือนกันแต่เป็นเป็นเพราะว่าเราภูมิคุ้มกันเราเยอะเกิน
ก็คือ เยอะเกินคือทำงานมากเกิน
เออ
แต่ว่าเราก็เราก็ใช้ชีวิตมาได้ เนี่ยตั้งแต่ไตวายมาก็สิบปีละเพราะฉะนั้นเนี่ยไตก็สามารถที่จะกลับมาทำงานได้ปกติ
อืม
เพียงแต่เราก็ต้องดูแลเขานิดนึงอะค่ะ
อ๋อ เออ
ก็เลยแบบปวดเนื้อปวดตัวนิดๆหน่อยๆทำให้โยมไม่อยากทานยาแก้ปวด
โอ้ยไอ้นั่นแรง
เพราะเราเรากลัวว่ามันจะเกิดเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับไตเราอีกใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทนได้ทน
กับตับกับไตเราใช่ อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนในเรื่องของความเจ็บปวด